สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นเบื้องหลังกันเท่าไหร่ นั่นก็คือระบบดิจิทัลที่ใช้จัดการแข่งขันตะกร้อระดับโลกเลย คือแหล่งข้อมูลที่เราได้มานี้มันเหมือนเป็นพิมพ์เขียวที่เอ่อคุมทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนจบทัวร์นาเมนต์เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วพอได้มาดูรายละเอียดจริง ๆ แล้วมันน่าทึ่งมาก คือมันไม่ใช่แค่ระบบรับสมัครหรือว่าโชว์ตารางคะแนนธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันลงลึกไปถึงระดับที่ว่า นักกีฬาคนนี้แพ้อาหารอะไรบ้าง หรือว่าทีมนี้จะเดินทางมาถึงสนามบิน flight ไหน เพื่อที่ฝ่ายจัดการจะได้แบบจัดรถไปรับได้ถูก คือมันครบวงจรจริง ๆ
โอ้โห ฟังดูแล้วเหมือนเป้าหมายนี่ไม่ใช่แค่จัดการการแข่งขันอย่างเดียวแล้วนะครับ แต่เป็นการดูแลคนทุกคนในทัวร์นาเมนต์เลย งั้นภารกิจของเราวันนี้ลองมาไล่ตามเส้นทางของข้อมูลกันดีกว่า ว่าข้อมูลชิ้นเล็ก ๆ ที่ถูกป้อนเข้าไปวันแรกสุดเนี่ย มันเดินทางผ่านระบบต่างๆ จนกลายเป็นรายงานสรุปผลที่ซับซ้อนในวันสุดท้ายได้ยังไง
เป็นการเดินทางที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันจะทำให้เราเห็นเลยว่า ความเป็นมืออาชีพของการแข่งขันระดับโลกเนี่ย มันถูกสร้างขึ้นมาด้วยรากฐานของข้อมูลที่แข็งแกร่งขนาดไหน
งั้นมาเริ่มกันที่ประตูบานแรกเลยครับ จุดที่ข้อมูลทั้งหมดมันถือกำเนิดขึ้นมา นั่นก็คือ ระบบลงทะเบียน ซึ่งปกติเราก็จะนึกถึงแค่การกรอกชื่อนามสกุลใช่ไหมครับ แต่จากข้อมูลนี้ผมเห็นนี่ อือหือไปไกลกว่านั้นเยอะเลย
ไกลกว่ามากค่ะ เพราะนี่คือจุดที่ระบบกำลังสร้างสิ่งที่เรียกว่า single source of truth หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็คือแหล่งข้อมูลจริงเพียงหนึ่งเดียว คือข้อมูลทุกอย่างของทุกคนเลยนะคะ ทั้งนักกีฬา โค้ช ทีมงาน จะต้องถูกป้อนและตรวจสอบให้ถูกต้องที่สุดแค่ครั้งเดียวที่นี่
ผมสังเกตว่าข้อมูลที่เก็บนี่ละเอียดมากนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องในสนาม แต่ไปถึงเรื่องการแพ้อาหาร ข้อมูลวีซ่าที่ต้องใช้เดินทางเข้าประเทศ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับปรัชญาเบื้องหลังของระบบนี้ครับ เหมือนเขาพยายามจะลดปัญหาหน้างานให้เป็นศูนย์เลยหรือเปล่า
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ลองนึกภาพการแข่งขันสมัยก่อนที่ยังใช้เอกสารกระดาษดูสิคะ อาจจะมีเคสที่นักกีฬาไปถึงแล้วมีปัญหาเรื่องอาหาร หรือฝ่ายจัดไม่รู้ว่าทีมนี้ต้องใช้วีซ่า มันก็จะเกิดความวุ่นวายหน้างาน การเก็บข้อมูลพวกนี้ตั้งแต่ต้นเนี่ย มันคือการจัดการเชิงรุก คือแก้ปัญหาล่วงหน้าก่อนที่มันจะเกิดด้วยซ้ำ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ แล้วข้อมูลพื้นฐานอย่างพวกชื่อ สัญชาติ ตำแหน่งการเล่นนี่ ก็คือต้องเป๊ะมากๆ ตามเอกสารเลยใช่ไหมครับ
เป๊ะชนิดที่ว่าต้องอ้างอิงตามหนังสือเดินทาง เป๊ะๆเลยค่ะ รวมถึงต้องอัปโหลดรูปถ่ายขนาดพาสปอร์ต สำเนาพาสปอร์ต หรือแม้แต่เอกสารรับรองจากสมาคมกีฬาของชาตินั้นๆ ด้วย เพราะว่าข้อมูลชุดนี้แหละค่ะ ที่จะถูกส่งต่อไปยังระบบอื่นโดยอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นการทำบัตรประจำตัว หรือ accreditation pass ที่ใช้เข้าออกพื้นที่ต่างๆ หรือการจัดทำเอกสารทางการทั้งหมดเลย
แล้วถ้าเกิดว่ามีคนกรอกข้อมูลผิดตั้งแต่แรกเข้ามาล่ะครับ เช่น สะกดชื่อนักกีฬาผิดไปตัวหนึ่ง มันจะเกิดอะไรขึ้น ระบบมันจะช่วยป้องกันหรือแก้ไขยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ในทางปฏิบัติระบบพวกนี้มักจะมีขั้นตอนการตรวจสอบหลายชั้น อย่างเช่น ผู้จัดการทีมกรอกข้อมูลเข้ามา แล้วก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ของการแข่งขันเป็นคนตรวจสอบ แล้วก็กดยืนยัน หรือ approve อีกทีหนึ่ง ถ้าข้อมูลไม่ตรงกับเอกสารที่อัปโหลดมา ก็จะถูกตีกลับไปให้แก้ไขทันที เป้าหมายคือทำให้ข้อมูลที่ผ่านประตูบานแรกนี้ไปได้เนี่ย ต้องสะอาดและถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะถ้ามันผิดตั้งแต่ต้น มันก็จะผิดต่อไปทั้งระบบเลยค่ะ
โอเคครับ พอเรามีข้อมูลดิบของทุกคนอยู่ในระบบแล้ว ข้อมูลที่ผ่านการตรวจสอบอย่างดีเยี่ยม คำถามต่อมาคือ แล้วเราจะจัดทีมจากข้อมูลกองมหึมานี้ ยังไงให้พร้อมแข่งจริงครับ เพราะว่านักกีฬาที่ลงทะเบียนมาอาจจะเยอะกว่าคนที่ได้ลงสนามจริง
ใช่ค่ะ นี่คือสะพานเชื่อมที่สำคัญมาก ๆ เลย ระหว่างข้อมูลโลจิสติกกับข้อมูลในสนามแข่งจริง ที่เขาเรียกว่าการส่งรายชื่อผู้เล่นอย่างเป็นทางการหรือ Official Team Roster Submission
ในขั้นตอนนี้ ผู้จัดการทีมก็ต้องกลับเข้าระบบอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่การกรอกข้อมูลประวัติแล้ว แต่เป็นการจัดทีมจริง ๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เขาต้องมากำหนดแล้วว่านักกีฬาคนไหนจะใส่เสื้อเบอร์อะไร ซึ่งระบบก็จะฉลาดพอที่จะไม่ยอมให้ใส่เบอร์ซ้ำกันในทีม ใครจะเป็นกัปตันทีม และที่สำคัญที่สุดคือการจัดเรกู
อ่าสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับตะกร้อคำว่าเรกูนี้มันก็เหมือน starting line up ในบาสเกตบอลหรือเปล่าครับ คือเป็นทีมย่อย สาม คนที่จะลงไปเล่นจริง
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ ก็คือการกำหนดว่าใครจะอยู่ในเรกู หนึ่ง สอง หรือ สาม และในเรกูนั้นๆ ใครจะเล่นตำแหน่งไหน เช่น S Striker ตัวฟาด T เทคงตัวเสิร์ฟ F Feeder ตัวชง หรือใครจะเป็น R Reserve ที่เป็นตัวสำรอง หรือแม้กระทั่งกำหนดสถานะเป็น N P not playing สำหรับคนที่ลงทะเบียนมาแต่ไม่ได้อยู่ในแผนการเล่นครั้งนี้เลย
แสดงว่าข้อมูลที่เราเห็นในหน้าจอถ่ายทอดสด ที่มีชื่อผู้เล่นพร้อมเบอร์เสื้อและตำแหน่ง ก็คือดึงมาจากข้อมูลที่ผู้จัดการทีมกรอกในขั้นตอนนี้โดยตรงเลยครับ
โดยตรงและอัตโนมัติเลยค่ะ รวมทั้งข้อมูลสีเสื้อสีกางเกงด้วยนะคะ เมื่อผู้จัดการทีมกดยืนยันการส่งรายชื่อ แล้วเจ้าหน้าที่จัดการแข่งขันกดอนุมัติ ข้อมูล roster ชุดนี้จะถูกล็อกทันที
ล็อกในที่นี้หมายความว่าแก้ไขไม่ได้แล้ว
แก้ไขไม่ได้ค่ะ และที่สำคัญกว่าคือข้อมูลชุดนี้จะถูกส่งต่อไปยังระบบบันทึกผลการแข่งขันด้วยอัตโนมัติทันที
นี่คือหัวใจของความโปร่งใสและความถูกต้องเลย
เพราะเมื่อการแข่งขันจะเริ่ม เจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่บันทึกคะแนน จะไม่สามารถพิมพ์ชื่อผู้เล่นเข้าไปเองได้ แต่ต้องเลือกจากรายชื่อใน roster ที่ผ่านการอนุมัติแล้วเท่านั้น
โอ้โห นี่มันคือการป้องกันการส่งผู้เล่นผิดตัว หรือส่งผู้เล่นที่ไม่มีสิทธิ์ลงสนามไปเลยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดีครับ เป็นการรักษาความสมบูรณ์ของข้อมูล หรือที่เรียกว่า Data Integrity ที่คุณพูดถึงตอนแรกเลย
ใช่เลยค่ะ มันตัดปัญหาการโต้แย้งเรื่องคุณสมบัติผู้เล่นหน้างานไปได้อย่างสิ้นเชิง ทุกอย่างถูกตรวจสอบและยืนยันผ่านระบบมาหมดแล้ว
เอาล่ะครับ พอเราจัดทีมเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็ถึงเวลาที่แฟน ๆ รอคอย คือการแข่งขันในสนามจริง ซึ่งข้อมูลที่เราคุยกันมาทั้งหมดที่เป็นเรื่องโลจิสติก มันกำลังจะถูกเชื่อมเข้ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแบบแต้มต่อแต้มแล้ว
ใช่ค่ะ เรากำลังจะเข้าสู่หัวใจของการแข่งขัน นั่นก็คือ ระบบบันทึกผลแบบเรียลไทม์
จากข้อมูลที่ผมเห็นระบบนี้มันมี สอง ระดับใช่ไหมครับ คือแบบสรุปผลทั่วไปกับแบบที่ละเอียดมาก
ถูกต้องค่ะ ระดับแรกคือการบันทึกผลอย่างเป็นทางการ หรือ Official Match Result ก็จะเหมือนที่เราเห็นเห็นๆกันทั่วไปค่ะ ทีมไหนเจอกับทีมไหน ใครชนะ ผลแต่ละเซตเป็นเท่าไหร่ ใครเป็นกรรมการ อันนี้คือภาพใหญ่สุด
แต่ระดับที่ สอง นี่สิครับ ที่ผมว่ามันสุดยอดมาก คือการบันทึกใบสกอร์แบบละเอียด หรือ Detail Score Sheet เดี๋ยวนะครับ คือระบบบันทึกได้ถึงขั้นว่า แต้มที่ได้มาเนี่ยมาจากการที่คู่ต่อสู้ทำฟาวล์หรือได้จากลูกเสิร์ฟ โอ้โห นี่มันเหมือนมีนักสถิติส่วนตัวนั่งจดทุกอย่างเลยนี่ครับ
มันคืออย่างนั้นเลยค่ะ มันคือการจำลองใบสกอร์กระดาษของกรรมการมาอยู่ในรูปแบบดิจิทัลที่ลงลึกกว่าเดิมมาก ทุกครั้งที่มีการได้แต้ม เจ้าหน้าที่จะกดบันทึกคะแนนพร้อมกับใส่รหัสที่มาของแต้มนั้นๆ ด้วย เช่น S ถ้ามาจากลูกเสิร์ฟ เอซ N ถ้าคู่ต่อสู้เสิร์ฟติดเน็ต L ถ้ายืนยันว่าลูกลงเส้น หรือ X ถ้าคู่ต่อสู้ทำฟาวล์ในรูปแบบอื่น ๆ
การบันทึกละเอียดขนาดนี้มันไม่สร้างภาระให้เจ้าหน้าที่ข้างสนามมากไปหรอครับ แทนที่จะได้ดูเกมกลับต้องมาคอยกดรหัสว่าแต้มนี้มาจากลูกเสิร์ฟหรือติดเน็ต
ในช่วงแรกอาจจะต้องใช้ความคุ้นเคยบ้างนะคะ แต่ user interface ของระบบพวกนี้ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายและรวดเร็วที่สุดอยู่แล้ว อาจจะเป็นปุ่มลัดหรือหน้าจอสัมผัสที่กดได้ทันที แต่ข้อมูลที่ได้กลับมามันมีค่ามหาศาลจนคุ้มค่ากับความพยายามนี้เลยค่ะ
มันมีค่าในแง่ไหนบ้างครับ
มันมีค่าใน สอง มุมหลักๆ เลยค่ะ มุมแรกคือมุมของกรรมการและความโปร่งใส ข้อมูลที่บันทึกแบบแต้มต่อแต้ม พร้อมเหตุการณ์อื่น ๆ อย่างการขอเวลานอกที่บันทึกเวลาเป๊ะๆ การเปลี่ยนตัวผู้เล่นที่ระบุเบอร์เสื้อคนเข้าออก หรือแม้แต่การขอ challenge คำตัดสิน ที่บันทึกผลว่าสำเร็จหรือไม่ ทั้งหมดนี้มันคือการสร้าง audit trail หรือเส้นทางการตรวจสอบที่สมบูรณ์แบบ ถ้ามีการประท้วงหรือข้อกังขาใด ๆ เกิดขึ้น สามารถย้อนกลับมาดูบันทึกดิจิทัลนี้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
เหมือนมีกล้องวงจรปิดที่เป็นข้อมูลบันทึกทุกเหตุการณ์ในสนามเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ส่วนมุมที่ สอง ซึ่งอาจจะน่าตื่นเต้นกว่า คือมุมของโค้ชและทีมวิเคราะห์ ข้อมูลที่ละเอียดขนาดนี้คือขุมทรัพย์ดีๆ นี่เอง ลองนึกดูสิคะว่าโค้ชสามารถกลับไปดูข้อมูลหลังเกมแล้วพบว่า ผู้เล่น A มีอัตราการเสิร์ฟได้แต้มรหัส S สูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในเซตแรก แต่พอถึงช่วงท้ายเซตที่คะแนนสูสี อัตรานี้กลับลดลงเหลือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์นี่คือข้อมูลเชิงลึกที่เปลี่ยนวิธีการวางแผนไปเลย
จากเดิมที่อาจจะใช้แค่ความรู้สึกว่า เออ หลังๆเขาเสิร์ฟไม่ค่อยดี กลายมาเป็นตัวเลขที่จับต้องได้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ถูกต้องค่ะ หรือวิเคราะห์ได้ว่า ทีมเรามีอัตราการขอ challenge สำเร็จแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองนะ แสดงว่าเราอาจจะต้องปรับปรุงเรื่องการตัดสินใจว่าจะ challenge จังหวะไหนดี มันเปลี่ยนการวิเคราะห์จากการใช้ความรู้สึก มาเป็นการใช้ข้อมูลที่เป็นรูปธรรมจริง
สุดยอดเลยครับ แต่ทีนี้พอเรามีข้อมูลดิบที่ละเอียดมาก ๆ อยู่ในระบบแล้ว ทั้งข้อมูลคน ข้อมูลทีม ข้อมูลการแข่งแบบแต้มต่อแต้ม ข้อมูลทั้งหมดนี้จะไร้ประโยชน์เลย ถ้ามันถูกขังอยู่แค่ในฐานข้อมูลใช่ไหมครับ เราจะเอามันออกมาใช้งานในรูปแบบที่คนทั่วไปเข้าใจได้ยังไง
ๆ นั่นคือขั้นตอนสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ คือการแปลงข้อมูลดิบพวกนี้ให้กลายเป็นเอกสารและรายงานที่นำไปใช้งานได้จริง ผ่านระบบสร้างฟอร์ม และระบบรายงานผลค่ะ
เรามาดูที่ระบบสร้างฟอร์มกันก่อน หน้าที่ของมันคืออะไรครับ
หน้าที่ของมันคือการดึงข้อมูลจาก Single Source of Truth ที่เราสร้างไว้ตอนแรก มาประกอบร่างกันเป็นเอกสาร พี ดี เอฟ ที่เป็นทางการ มีหน้าตาสวยงาม และมีตราสัญลักษณ์ของการแข่งขันโดยอัตโนมัติเลยค่ะ
หมายความว่า ไอ้ข้อมูลชื่อนักกีฬา รูปถ่าย ประเทศ ที่เรากรอกไปในขั้นตอนการลงทะเบียน ตอนนี้มันกำลังจะถูกดึงมาสร้างเป็นบัตรประจำตัวหรือ accreditation pass โดยที่เราไม่ต้องมานั่ง copy paste หรือออกแบบใหม่เลย
ใช่เลยค่ะ ระบบจะดึงรูปดึงชื่อ ดึงตำแหน่งมาสร้างเป็นบัตรประจำตัวให้เสร็จสรรพ พร้อมระบุโซนที่เจ้าของบัตรสามารถเข้าถึงได้ด้วย หรืออย่างใบส่งรายชื่อผู้เล่นที่เราคุยกันไป ระบบก็จะดึงข้อมูลที่ผู้จัดการทีมยืนยันแล้ว มาจัดวางในฟอร์มที่เป็นทางการให้ทันที รวมถึงใบสรุปผลการแข่งขันก็เช่นกัน ทุกอย่างเป็นอัตโนมัติ ลดความผิดพลาดของมนุษย์ไปได้มหาศาลเลย
ผมเคยเห็นทัวร์นาเมนต์สมัยก่อนที่ยังใช้กระดาษ พอถึงรอบชิงแล้ว ชื่อนักกีฬาในใบประกาศสะกดผิด เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ แบบนี้แหละครับ ที่ทำให้ความเป็นมืออาชีพมันลดลงไปเลย
ถูกต้องค่ะ ปัญหาพวกนี้จะหมดไปทันทีด้วยระบบอัตโนมัติ แล้วส่วนที่ สอง คือ ระบบรายงาน ซึ่งจะมองภาพที่ใหญ่กว่าการสร้างเอกสารทีละใบ
มันทำหน้าที่วิเคราะห์ข้อมูลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันคือการสรุปและวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจของผู้จัด หรือเพื่อเผยแพร่ให้สาธารณชนรับรู้ เช่นรายงานสรุปว่าทัวร์นาเมนต์นี้มีทีมจากกี่ประเทศเข้าร่วม มีนักกีฬาทั้งหมดกี่คน หรือสร้างตารางการแข่งขันทั้งหมดแบบอัตโนมัติ หรือสร้างตารางคะแนนและอันดับที่อัปเดตแบบเรียลไทม์หลังจบแต่ละแมตช์
แล้วพวกข้อมูลสถิติเชิงลึกที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้แหละครับ
ก็สามารถสร้างเป็นรายงานได้เช่นกันค่ะ เช่น รายงานสถิติภาพรวมทัวร์นาเมนต์ อาจจะบอกว่าตลอดการแข่งขันมีการขอเวลานอกไปทั้งหมดกี่ครั้ง มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเฉลี่ยแมตช์ละกี่หน หรืออัตราความสำเร็จของการ challenge ของทุกทีมรวมกันอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งข้อมูลพวกนี้มีประโยชน์มากสำหรับฝ่ายพัฒนาเทคนิคของสมาพันธ์กีฬา เพื่อนำไปวิเคราะห์แนวโน้มของเกมในภาพใหญ่ต่อไป
นี่คือภาพสุดท้ายที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์เลยนะครับ จากข้อมูลนักกีฬาหนึ่งคนที่ผู้จัดการทีมกรอกเข้ามาในวันแรก ถูกส่งต่อไปจัดทีม ถูกใช้ในสนามเพื่อบันทึกผล และสุดท้ายกลายเป็นส่วนหนึ่งของสถิติภาพรวมของทั้งทัวร์นาเมนต์ เป็นวงจรข้อมูลที่ครบถ้วนสมบูรณ์จริง ๆ
มันคือระบบนิเวศดิจิทัลที่แท้จริงเลยค่ะ ทุกส่วนไม่ได้ทำงานแยกกัน แต่เป็นกระแสข้อมูลที่ไหลต่อเนื่องกันไป ความเป็นอัตโนมัติ และการบูรณาการข้อมูลนี้เอง คือสิ่งที่ยกระดับการจัดการแข่งขัน จากระดับท้องถิ่น ให้กลายเป็นระดับโลกที่มีมาตรฐานและประสิทธิภาพสูงสุด
พอได้ไล่เรียงตามเส้นทางข้อมูลมาตั้งแต่ต้นจนจบแบบนี้แล้ว มันเห็นภาพชัดมากเลยครับว่า เบื้องหลังความยิ่งใหญ่ของการแข่งขันระดับนานาชาติ มันมีโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลที่แข็งแกร่ง และคิดมาอย่างรอบคอบขนาดนี้ซ่อนอยู่
ใช่ค่ะ และดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าขบคิดว่า ด้วยข้อมูลที่ละเอียดลึกถึงระดับแต้มต่อแต้ม อัตราความสำเร็จของการ challenge และประสิทธิภาพการเสิร์ฟของผู้เล่นแต่ละคนที่ระบบนี้สามารถรวบรวมได้ มันจะเปลี่ยนแปลงวิธีการฝึกสอน และกลยุทธ์ของกีฬาตะกร้อในอนาคตได้อย่างไร
หมายถึงว่าเราอาจจะได้เห็นอะไรที่คล้ายๆกับมันนี่บอลในวงการเบสบอล ที่ใช้สถิติในการสร้างทีม
เป็นไปได้สูงมากค่ะ เราอาจจะได้เห็นการวิเคราะห์ข้อมูลแบบนั้นเกิดขึ้นในวงการตะกร้อ ที่การสร้างทีม หรือการวางแผนการเล่นไม่ได้ขึ้นอยู่กับพรสวรรค์ หรือสายตาของโค้ชเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงการวิเคราะห์ตัวชี้วัดประสิทธิภาพที่จับต้องได้เหล่านี้ด้วย โค้ชอาจจะค้นพบเพชรในตมจากนักกีฬาที่ดูไม่โดดเด่น แต่มีสถิติการป้องกันหรือการเสิร์ฟในจังหวะสำคัญที่ดีเยี่ยมอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งระบบแบบนี้ล่ะค่ะที่ทำให้การวิเคราะห์แบบนั้นเป็นไปได้จริง